สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรก็ ช่วงเที่ยงวันนี้ก็พาทุกท่านมาเกาะติดในส่วนของ พายุหมุนเขตร้อนนะครับ เป็นลูกแรกของปีนะครับที่เริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลอัปเดตช่วง สายๆวันนี้นะครับ วันพุธที่ 10 พฤษภาคมนะครับ สภาพอากาศโดยทั่วไปประเทศไทยวันนี้น่าจะมีกลุ่มเมฆนะครับปกคลุมนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็มีฝนตกแช่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาครอบคลุมกับ พื้นที่ตอนบนของภาคนะครับ ตอนบนของประเทศนะครับ แล้วก็มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นในช่วงนี้นะครับ ส่งผลทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับ แช่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลายๆพื้นที่ก็ได้รับฝนนะครับ ส่วนบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับฝนก็รอ แต่ที่จะพามาดูวันนี้ก็คือดูกลุ่มนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม ก้อนเมฆกลุ่มนี้นะก็คือเป็นกลุ่มของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ล่าสุดได้ก่อตัวขึ้นได้เพิ่มความรุนแรงขึ้น ความเร็วลมแรงขึ้นรอบหมุนรอบจุดศูนย์กลาง เร็วขึ้นเนี่ยกลายเป็นในส่วนของพายุ depression แล้วนะครับ ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้นะครับ โดยณวันนี้ช่วงสายๆเช้าๆวันนี้ก็คือทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ทำสัญลักษณ์เป็นในส่วนของพายุ depression แล้วนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่ามีแนวโน้มที่จะ รุนแรง เพิ่มความรุนแรงขึ้นเป็นไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ แล้วก็ตามการคาดการณ์ณปัจจุบันมีโอกาสที่จะขึ้นฝั่งแถวประเทศอินเดียนู่นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แม้ไม่ได้ขึ้นฝั่งในใกล้ประเทศไทยหรือว่ามายังประเทศไทยก็แต่ก็ส่งผลทางอ้อมนะครับ ต่อประเทศไทยทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ จากอิทธิพลของ พายุหมุนเขตร้อนลูกแรกนะครับ ที่ส่งผลต่อประเทศไทยในระยะนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็น่าจะเริ่มมีพายุอีกหลายๆลูกนะครับ ที่จะก่อตัวขึ้นแถว มหาสมุทรแปซิฟิกแถวทะเลจีนใต้นี่นะครับ ก็น่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย แต่วันนี้เรามาเกาะติดในส่วนของ พายุหมุนเขตร้อนลูกแรกนะครับ ย้ำว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พายุฤดูร้อนนะครับ ก็เป็นพายุที่เกิดในหน้ามรสุมเป็นลูกแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งถ้าให้ดูเรดาร์ฝนในช่วงนี้ก็จะเจอในประเทศไทยหลายๆพื้นที่ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่นะครับ ที่แช่อยู่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แถวภาคอีสานก็เริ่มหายไปแล้ว แล้วก็จะมีแถวภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นี่นะครับ กรุงเทพวันนี้ก็น่าจะได้รับฝนทั้งอาจจะ ทั้งวันนะครับ ที่จะมีฝนผ่านเข้ามา ทีนี้ไปดูลักษณะของคาดการณ์พายุหมุนลูกนี้นะครับ ว่าจะมียังไงนะครับ ตามการคาดการณ์ของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่ง ยุโรปนะครับดูลักษณะนี่คือพายุหมุนลูกเมื่อกี้นี้นะครับที่กำลังหมุนอยู่เนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็น depression นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นไซโคลนในระยะต่อไปแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันนะครับถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเคลื่อนที่ในส่วนของไปด้านเหนือเฉียงไปด้านตะวันตกเล็กน้อยนะครับก็น่าจะขึ้นฝั่งแถวประเทศอินเดียถ้าทิศทางตามนี้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไประยะยาวนะเพราะว่า ยังอยู่ไกลก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางแต่อิทธิพลที่แน่ๆคือส่งผลกระทบทำให้เกิด ฝนตกชุกในประเทศไทยนะเป็นผลทางอ้อมนะครับก็ดูโมเดลไปนะครับก็คือข้อมูลนี้เป็นโมเดลนะครับท่านผู้ชมก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางได้ แต่ล่าสุดตอนนี้ก็คือถูกประกาศเป็นพายุ depression เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ จะสังเกตว่า ลักษณะของพายุจะไปดึงทำให้ลม ตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยในตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นนะครับไปดูดทำให้เกิดลมแรงขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบให้เกิดฝนตก ชุกมากขึ้นนะครับ ทั่วประเทศนะครับทั้งทางตอนบนแล้วก็ตอนล่างของภาคครับดูจากโมเดลฝนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าพอเขาเริ่มใกล้เข้าฝั่งเนี่ยสีแดงของพายุก็เหมือนกับว่าเขาเพิ่มความรุนแรงขึ้นนะครับเป็นพายุไซโคลนนะครับพอตามการคาดการณ์นะครับแล้วก็ไปดึงดูดทำให้เกิดลม ที่พัดเอาความชื้น ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเข้าปกคลุมตอนบนของประเทศไทยมากขึ้นนะครับส่งผลทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงที่พายุกำลังเคลื่อนที่นะครับถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นฝั่ง ในประเทศไทยหรือว่าใกล้ประเทศไทยก็ตามนะครับแต่ว่าทิศทางนี้ก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางไหมครับยิ่งเข้ามาใกล้เท่าไหร่ก็ น่าจะส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกชุกมากขึ้นในประเทศไทยนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยก็จะมีโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะครับก็ระมัดระวังคลื่นสูงนะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้ ทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยมีคลื่นสูงขึ้นนะครับพี่น้องที่เดินเรือฝั่งนี้ก็ควรจะระมัดระวังนะครับเรือเล็กก็ไม่ควรจะออกจากฝั่งนะเพราะว่าคลื่นจะสูง นี่ก็เป็นลักษณะโมเดลของการคาดการณ์นะครับย้ำว่าเป็นโมเดลนะเพราะว่าทิศทางนี้ error ได้นะครับแต่ว่าล่าสุดก็คือ ทิศทางณปัจจุบันเนี่ยก็คือจะขึ้นฝั่งแถวอินเดียหรือแถวบังคลาเทศแต่ว่าโมเดลพอใกล้ฝั่งเนี่ยทางศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางก็คาดการณ์ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะคาดการณ์ว่าจะขึ้นแถว พม่านะแต่ทิศทางณปัจจุบันเนี่ย ก็คือทิศทางปัจจุบันเนี่ยน่าจะขึ้นฝั่งแถว ประเทศอินเดียนะครับหรือไม่ก็บังคลาเทศนะครับแต่ไม่ว่าจะขึ้นฝั่งโซนไหนก็น่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยทางอ้อมนะครับนั่นคือทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับ เกือบทั่วประเทศนะครับเนื่องจากว่าลักษณะพายุไปดึงดูดเอาในส่วนของ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยทำให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องมาลุ้นนะครับว่า มีพายุเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นอีกหลายลูกเช่นกันนะครับในส่วนของแถว มหาสมุทรแถว ฝั่งทะเลจีนใต้นะครับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปน่าจะเริ่มมีพายุก่อตัวขึ้นมาหลายลูกนะครับก็จะมาเติมทำให้เกิดฝนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่มาติดตาม พายุหมุนในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ซึ่งย้ำว่าทิศทางล่าสุดโมเดลก็คือจะขึ้นฝั่งแถวประเทศอินเดียนะครับแต่ว่า พอเข้าใกล้ฝั่งแล้วก็ต้องไปดูนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาเบี่ยงเบนทิศทางนะครับอย่างกรณีนี้ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปให้เบี่ยงเบนทิศทาง ด้านประเทศพม่ามากขึ้นนะครับซึ่งก็ถ้าเป็นไปตามนี้ก็จะส่งผลกระทบทำให้ฝนตกในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ แต่ย้ำว่าช่วงนี้ณเวลานี้ก็คือวันที่10วันพุธที่10เนี่ยเป็น depression แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่ด้านตะวัน ตกคือด้านเหนือไปด้านเฉียงตะวันตกเล็กน้อยนะครับถ้าตามทิศนี้จะขึ้นฝั่งแถวอินเดียนะครับ แต่ ถ้าเข้าใกล้ฝั่งแล้วทิศทางเปลี่ยนก็อาจจะมาถึงบังคลาเทศหรือประเทศพม่านะครับหรือไม่ก็ อาจจะมาเฉียดไทยได้นะครับตามโมเดลตอนแรกเนี่ยจะให้เฉียดไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีความ error เกิดขึ้นได้นะครับก็เป็น ข้อมูลแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ แต่ลักษณะของพายุหมุนตัวนี้ช่วงนี้ก็คือเริ่ม เป็นพายุแล้วจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นพายุแล้วแล้วก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดฝนตกชุกในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยซึ่งก็ต่อเนื่องจากในส่วนของพายุฤดูร้อนที่หมดฤทธิ์แล้วนะครับอย่างเมื่อคืนนี้หลายๆพื้นที่ก็ฝนตกแช่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปตามโมเดลเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยนะครับในเรื่องของการเกิดฝนชุกมากขึ้นนะครับก็ไม่น่าจะมีความรุนแรงอะไรนะครับ ก็เป็นสิ่งดีเนื่องจากว่าช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็เฝ้ารอน้ำฝนนะครับยังไม่ได้รับน้ำฝนเลย ก็ยังคงต้องรอในส่วนของพายุที่มาเติมให้น้ำฝนนะครับเพื่อที่จะเพาะปลูกพืชนะครับตอนช่วงแรกนี่มีก่อตัวขึ้น2กลุ่มนะครับซ้ายกับขวาแต่ว่ากลุ่มขวาเนี่ยคือสลายตัวไปแล้วก็คือความรุนแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นถึงขั้นเป็นพายุนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์ในช่วงแรกก็มีความผิดพลาดเกือบทุกสำนักนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่ามันไม่ได้เกิดนะครับ ก็เป็นลักษณะการคาดการณ์นะครับแต่ว่าดูจากโมเดลตรงนี้ก็คือในช่วงประมาณ วันที่ 11 12 เป็นต้นไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็น่าจะมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นสัญญาณการเริ่มจะเปลี่ยนฤดูนะครับจากฤดูร้อนเป็นวสันตฤดูก็คือฤดูฝนนะเป็นเดือน 6 แล้ว พี่น้องเกษตรกรก็จะได้เตรียมปลูกพืชนะครับ โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่ปลูกข้าวนะครับ ปีนี้ฝนน่าจะน้อยกว่าปกตินะครับในช่วงของฤดูฝนเนื่องจากว่าปรากฏการณ์เอลนีโญ แล้วก็หลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับฝนนะครับก็เป็นคาดการณ์พายุนะครับพายุหมุนเขตร้อนลูกแรกนะครับที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในปีนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเพิ่มทวีความรุนแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็คือกลายเป็นพายุฤดูร้อนขออภัยนะพายุหมุนเขตร้อนแล้ว แล้วก็น่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็น พายุไซโคลนในโอกาสในวันต่อๆไปนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะผิดพลาดได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็อาจจะ มาคอมเมนต์นะครับ ก็ยินดี น้อมรับคำติชมนะครับในเรื่องของ โอกาสเกิดไม่เกิดนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่วงส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่เฝ้ารอฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับ